ครับสวัสดีครับนี่เจมาครับวันนี้ก็อยู่ที่ บ้านสวนนะครับ อยู่ที่ บ.ลำภูพานตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับก็อยู่ที่สวนนะครับ นี่ก็มากักตัวรักษากับลูกสาวอยู่นะครับสองคน เข้าวันที่ 19แล้ว รักษาโควิด 19 อยู่นะครับวันนี้ก็จะมาทำ ล้อยาง ล้อผึ้งนะครับ ให้มาอยู่นั่นเองนะครับ ก็จะประกอบด้วยนะครับล้อยางรถนะฮะ อันนี้เอามาจากรถฟอร์ดที่เปลี่ยนยางออกมานะ4ล้อนะครับนี่2แล้วก็อยู่ตรงนู้นอีก2ล้อ วงล้อนะครับ แล้วก็มีพาแล้วก็ขี้ผึ้งนะครับ ตัวนี้ล้อ2ล้อนี้ที่มาตากแดดไว้แล้ว เราก็ล้างไว้แล้วนะครับ ก็ง่ายๆตากแดดร้อนแล้วก็ แดดร่มหน่อยเดี๋ยวจะไปใส่ตรงนั้น ตรงโพนที่มีต้นไม้นะครับพอดี นั่งกลางคืนเปิดไฟตรงนั้นแล้วครับเปิดหลอดไฟแล้วมัน แม่ผึ้งมาบินตอมนะครับ แล้วก็2วันก่อนเห็นผึ้งบินวนอยู่ตรงต้นไม้นั่นฮะ ก็จะไปทำแถวๆนั้นนะครับไว้สักสองลัง ด้วยกระสอบเนี่ย หรือว่าผ้าอีกทีนะครับ กระสอบปิดแล้วก็ไม้ทับอีกทีนะครับเอาคร่าวๆประมาณนี้ก่อนแต่เนี่ยต้องวนขี้ผึ้งก่อนนะครับตอนนี้ แกะขี้ผึ้งออกก่อนขี้ผึ้งนี้ก็เหลือมาจากศรีสะเกษนะครับ ซื้อมาก็ถุงละ20 บาท ให้มี กลิ่นของขี้ผึ้งนะครับเหมือนว่าเป็นหลังเก่านะครับ ต้องตากให้ร้อนก่อนนะฮะ เราไม่มีฟีโรโมนไม่มีอะไรก็ขี้ผึ้งนั่นแหละ โอเคทาล่างทาบน ด้านในนะ ให้รอบเลยนะฮะ มีกลิ่นอยู่ในล้อรถมากที่สุดนะฮะ เหมือนเป็นรังเก่าที่ทิ้งร้างไว้นานอะไรประมาณนี้ โอเค ยางมันร้อนแล้วมันจะติดง่ายนะขี้ผึ้ง ถ้าไม่ร้อนจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่มันจะไม่ละลาย ขี้ผึ้งจะไม่ละลายติดนะครับ ตากแดดให้ร้อนแล้วก็ แจ๋วเลยนะครับจากที่ทำมา โอเค โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ พอละ ก็ แผนการก็ ขี้ผึ้งแล้วก็ ต้องไปเตรียมที่นะครับ ต้องไปถางป่าก่อน เพราะมันเป็นที่รกร้างนะครับ ให้มันเอาไฟมานั่งคืนเนี่ยมันจะ ตัวผึ้งจะบินมานะครับ เราเห็นวันก่อน2 วันก่อน ฝนตกเห็นผึ้งบินวนนะครับ บินวนแถวๆต้นไม้ที่ออกดอกเนี่ย หลายพันตัวเลยเห็นบิน เนี่ยไม่แน่ใจ ก็เลยว่าจะ ตรงนี้มันมืดดีด้วย ผึ้งเขาชอบที่มืดอยู่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะขึ้นเอาไว้ตรงไหน สัก2 วง 2 ล้อนั่นแหละ ถางหญ้าขึ้นไปหน่อยนะครับ ตรงที่ช่างแมวเคยมาขุดแล้ว ตรงนี้เคยมาขุด เอาดินโพนไปนะครับ โอเค ผมต้องถางขึ้นไปตรงนี้หน่อย ให้มันโล่ง โล่งหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ตัดนิดนึงไม่สะดวกมือเดียว ขอถากถางกันนะครับ โอเค ก็ต้องเอาจอบมาปรับดินให้มันเสมอหน่อยนะครับ จะวางล้อรถได้แล้วก็ หากิ่งไม้เก่าๆแถวนั้นแหละ เอามาวางนะครับ ไม้ที่อยู่นี่แหละ เก่าๆตามธรรมชาตินี่นะครับ วางเป็นคอน แมวขอหากิ่งไม้วางให้เต็มก่อนนะครับ ต้องหักก่อน โอเค วางครับไม้หากระสอบนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยหาสังกะสีมาเปลี่ยนนะครับหรือไง อย่างนี้นะครับ พอหลบแดดหลบฝนได้แล้วแหละ ต้องอยู่ใต้ร่มไม้ด้วย แล้วก็เอาไม้ เก่าๆให้ทับทีนะครับ กันลมกันเลยที ยำต้องไม้เก่านะครับ หลอกผึ้งว่าเป็น รังเก่านั่นเองนะครับ มันเป็นรังเก่าที่ล้างไปนะครับ ให้เขามาทำรังที่ตรงนี้ ที่ ช่างแมวล่อไว้นี่นะครับ จะไว้ผสมเกสร ต้นกล้วยต้น ผลไม้อีกต่อไปในอนาคตนะครับ หรือว่า ไว้เอาน้ำผึ้งนะครับ ก็แล้วแต่ โอเค ประมาณนี้แหละครับ เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็ทำให้ เล็กๆนะครับ ดูเข้าในเล็กๆ เขาจะชอบมุดเข้ามากกว่า โอเค เดี๋ยวไปดูอีกอัน อันก็ขุดแล้ว เป็นแนวทางนะครับคร่าวๆ ไปเลยจะเป็น ผ้าใบก็ได้นะครับ อันหนึ่งตรงนี้นะครับ โอเค อย่างรถยนต์เก่าที่เราเปลี่ยนออกหมดอายุแล้วนะครับ เอามาใช้เป็นประโยชน์ ตัวนี้ก็ไว้มุมนี้ ทำไว้สองรังแล้วกันตรงนี้ เพราะเห็นผึ้งบินนะครับบินเยอะ มันเป็นฝูงนะก็ย้ายรังมานะครับ ต้นไม้กำลังออกดอกนะครับ โอเค ทำที่บ้านสวนเนี่ยที่สวน ยังไงช่วยตาม subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจใช่ไหมนะ ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับช่างมาทำที่ล่อผึ้งนะครับที่ บ้านลำภูพานตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ ช่วงนี้ก็กักตัวรักษาโควิดอยู่กับลูกสาว2คน อยู่ที่สวนนี่แหละ คงจะอยู่อีกนานนะครับ เพราะว่ากทมตอนนี้ โควิดก็กำลังระบาดหนักนะครับใช่ไหมก็ ไงขอพักฟื้นร่างกายอยู่ที่ต่างจังหวัดสักพักก่อนนะครับค่อยว่ากัน ช่วงนี้ก็อาจจะไม่มีคลิปงานซ่อมนะครับ อาจจะมี คลิปเกี่ยวกับการเกษตรนะครับทำนู่นทำนี่ เกี่ยวกับสวนเลยนะครับ สวัสดีครับยังไงติดตามด้วยครับสู้ๆครับ ขอบคุณครับแล้วชมงาน ปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวนี่แหละ ต่อไปก็จะปลูกทุเรียนใหม่นะครับ จากที่เคยปลูกครั้งก่อนแล้ว หน้าแล้งตายหมดนะครับ คราวนี้เริ่มใหม่